อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ วันนี้นะครับเราก็จะ นำพี่น้องเข้าสู่รายการบ้านนี้มีคนห่วงใย เป็นการพา เขาเรียกว่าพา ชนมือบนนะครับ ไปพบกับชนมือล่างเพื่อให้มีการได้ช่วยเหลือเชื่อมโยง ซึ่งกันและกันนะครับ วันนี้เราก็ได้ มา อยู่ กันที่ ตำบลปานาเระอำเภอปานาเระจังหวัด ปัตตานีนะครับ เวลานี้ก็เป็นเวลา ใกล้จะมักริบแล้วนะครับเดี๋ยววันนี้เราจะไปพบกับครอบครัวไหนบ้างนั้นตอนนี้ท่านอิหม่ามอับดุลอาซิซ ดือราแมอยู่ในบ้านเด็กกำพร้าแล้วเดี๋ยวเราไปพบกับครอบครัวนี้จะเป็นครอบครัวอะไรนั้นตามไป ชมพร้อมๆกันเลยครับ
ฉันไม่เคยท้อแท้ ฉันไม่เคยอ่อนแอ เพราะเส้นทางนี้ไม่ใช่ฉันที่เดินคนเดียว ยามที่ต้องผิดหวัง แต่บางสิ่งนั้นกลับไม่ย้ำว่าความจริงนั้นฉันคือคนพิเศษ
بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وبه نستعين ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم อัลฮัมดุลิลละห์ครับพี่น้องผู้ศรัทธาและท่านผู้ชมที่เคารพรักวันนี้ก็อีกครั้งหนึ่งนะครับได้มีโอกาสมาเยี่ยมเยียน ครอบครัวเด็กกำพร้า เป็นครอบครัวของของอับดุลเลาะห์นะครับก็วันนี้ มาเยี่ยมเยียน มาให้กำลังใจแก่ครอบครัวเด็กกำพร้าที่อยู่ตำบลปะนาเระอำเภอปะนาเระจังหวัดปัตตานีเหมือนกันครับ ซึ่ง ในจำนวนเด็กกำพร้าซึ่งมี เด็กหญิงนุรมาคนไหนเป็นนุรมาอ่านี่เป็นนุรมานะครับและก็อีกคนหนึ่ง นุรอาซิกีน นุรอาซิกีนไหม นุรอาซิกีนแล้วก็มีคุณแม่คุณแม่ชื่อนุร
รูไวดา
นุรวยดาคุณแม่ชื่อนุรวยดาก็วันนี้ก็อัลฮัมดุลิลละห์ครับ วันนี้ทางมูลนิธิสาธารณชนเพื่อการศึกษา มาเยี่ยมเยียนครอบครัวของน้องกำพร้าวันนี้ก็ เรามีแม่แม่ แม่ชื่อชื่ออะไรแม่ช่วยแนะนำ
รูไวดา
รวยดา สามีได้จากไปนี้ประมาณกี่กี่ปีแล้ว
สี่ปี
สี่ปีแล้วไม่ทราบว่าสามีเสียเพราะ
หก
หอบเป็นโรคหอบ ก็เสียชีวิตบ้านนี้หรือบ้านไหน
บ้านแม่
บ้านแม่อยู่อยู่ที่ปานาเระเหมือนกันอืม อืม ก็ตอนนี้ตอนนี้ใครดูแลลูกลูกตอนนี้ อ๋อตอนนี้ตอนนี้มาหารายได้จากทำงานอะไร
ข้าวเกรียบ
ข้าวเกรียบไปทอดข้าวที่ข้าวเกรียบได้วันละกี่ กี่บาท
ก็ประมาณ ร้อยกว่า
ต่อวัน
ต่อวัน
พอปะที่ดูแล พอไหม
ไม่พอ
แล้วก็ได้เงินจากไหนอีกที่มาดู ลูกๆไม่มีแล้ว
ไม่มี
แล้วลูกใช้จ่ายครบไหมต่อเดือน ครบนะอืม อืมน้อง นอร์มา นอร์มานะ ตอนนี้เรียนอยู่ที่ไหน เรียน
ธรณศาสตร์วิทยา
ดารุสาวิทยา ตอนนี้เรียนมัธยม ชั้นชั้นไหนนะ ฮะ
ที่หนึ่ง
ชั้นมหนึ่งมหนึ่งตอนนี้อ๋อเรียนเรียนเรียนเก่งไหม ฮะ ได้เกรดเท่าไหร่ วันหนึ่งแม่ให้ให้เงินกี่บาทไปเรียน
ห้าสิบ
ห้าสิบบาทอืม ครบไหมห้าสิบบาท ครบ ค่ารถ
ไม่ต้องจ่าย
ไม่ต้องจ่ายฟรีเด็กกำพร้าแล้วก็ห้าสิบบาทนี้ไว้
กิน
กินอย่างเดียวอืมครบไหม เพื่อนเพื่อนปาเงินไปที่ไม่ไม่ใช่เด็กกำพร้านี่เขาปาเงินไปกี่บาท
หนึ่งร้อยบาท
น้องร้อยบาทแต่แต่เราห้าสิบบาทนี้ พอนะอัลฮัมดุลิลละ เพราะน้องลูก
เจ๊กิน
อ่านุรอาซิกีนเรียนอยู่ที่ไหนตอนนี้
นั่นแหละชาวปัญญาด้วย
อ่า อ่าชั้นชั้นไหนแล้ว
ปสอง
ฮะปสองแล้วเล็กนิดเดียวนะ แม่ให้เงินกี่บาทต่อวัน สี่สิบนะ ใช้เยอะเหมือนกันแล้วก็นี่คนนี้ห้าสิบคนนี้ห้าสี่สิบหมายความว่าวันหนึ่งต้อง ก็เกือบร้อยแล้วต่อวันนะ ยังไม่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 
คนพี่ คนพี่เขาครับ
คนพี่คนพี่อีก ที่อยู่บางปูก็กี่บาทต่อต่อต่อวัน
อ๋อ
ฮะ
ล้าน
ฮะ
อ่าอยู่ สาม
อ๋อ เป็นปอดดาโกอืมปอดดาโก อืม เรียนดีไหม มาสิกินเรียนดีไหม เก่งไหมเรียน ฮะ อ๋อ
ไม่อยากเลย
อ๋อ เรียนเก่งไหม เป็นเด็กดีไหม เด็กดื้อไหม
เด็กดี
เด็กดีไหม ครับครับพี่น้องที่เคารพวันนี้ก็ ทางทีมงาน มาเยี่ยมเยียนครอบครัว ซึ่งมีสามีชื่อชื่อสามีชื่อชื่ออะไรล่ะ
Yo tu nama Zulkifli.
ซุลกิฟลีมีสามีชื่อซุลกิฟลี นามสกุลอับดุลเลาะห์นะครับวันนี้ก็อัลฮัมดุลิลละห์ วันนี้ทางมูลนิธิศรัทธาชนเพื่อการศึกษาและเด็กกำพร้านำทีมโดยของบางอายุบและก็ทางทีมงาน YATEEM TV ได้มาเยี่ยมเยียนครอบครัวและก็ได้พาข้าวสารอาหารแห้ง และก็ทางมูลนิธิก็มี ปัจจัยปัจจัยยังชีพเล็กๆน้อยๆ
ครับเป็น
เป็นเงิน
เงินเยี่ยมเยียนกันวันนี้นะ
เงินเยี่ยมเยียนในครั้งนี้ก็เป็นกำลังใจยังไงก็แล้วแต่อยากจะ
ให้กำลังใจกัน
บอกกับกะว่ายังไงก็แล้วแต่ถึงแม้ เราลำบากยากเข็ญแค่ไหนก็อยากจะให้กะ อดทนไว้ในการดูแลลูก ให้ให้มีการศึกษาที่ดีและก็เป็น มีเป็นเด็กที่มีคุณธรรมจริยธรรมนะ แล้วก็ถึงแม้จะลำบาก ยังไงก็อยากจะให้กะ ช่วยอดทนและทางทางมูลนิธิได้ได้รับมอบหมายจากพี่น้องผู้ศรัทธามาเยี่ยมเยียนกะในครั้งนี้และลูกๆเพื่อเป็นกำลังใจ อย่าให้ดิ้นรนต่อไป อดทนต่อไปสักวันหนึ่ง เมื่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาประทานความสำเร็จกับพวกเราก็เราจะมีความสุขอยู่บนโลกนี้และก็ในวันโลกหน้าเราก็จะมีความสุขด้วยอินชาอัลลอฮฺ
ครับท่าน ผู้ชมและก็ท่านผู้ที่มีเป็นชาวมือบนทั้งหลายนะครับ วันนี้ เราก็ได้มีโอกาส ได้ มาได้ทำความรู้จัก เบื้องต้นกันแล้วนะครับกับครอบครัว ดอลอับดุลเลาะห์นะ
อืม
ซึ่งอยู่ที่อำเภอปานาเระจังหวัดปัตตานี ซึ่งวันนี้ เรามากับท่านอิหม่ามอับดุลอาซีซ เดลาแมซึ่งเป็นอิหม่ามประจำมัสยิดอัตตาอาวุนบางปูนะครับได้เดินทางมาพร้อมกับคณะพวกเรา ก็ได้นำข้าวสารอาหารแห้งนะครับจากพี่น้อง ทางบ้านที่ร่วมกันบริจาคมาเพื่อ นำมาเยี่ยมเยียนครอบครัวกำพร้าที่เรามา ลงพื้นที่กันแล้วก็นอกจาก ข้าวสารอาหารแห้งที่อยู่ตรงหน้านี้แล้วก็ยังมีเงินอีก หนึ่งพันห้าร้อย
ฉันได้รักจากทุกๆคน
บาทนะครับ เป็นเยี่ยม นำมาเยี่ยมเยียนกันเป็นขวัญและกำลังใจ
คือความรัก ที่ศรัทธาชน
ครับ ให้กับครอบครัวกำพร้า
โอ้อัลลอ
เป็นเบื้องต้นก่อนนะครับ
ฮ์ พระองค์ผู้ทรงอภั
ขอขอบคุณ Terima kasih banyak.
ครับ
Terima kasih banyak-banyak kepada มูลนิธิ
ย ฉันได้รักจากท่านนบ
อ่า
ี
ini semua mari ziarah rumah.
คือวิถีของผู้เกรียงไกร
ก็ รายการบ้านนี้มีคนห่วงใยนะครับ
พระองค์
ก็จะได้มีโอกาสนำ พี่น้องไปพบกับครอบครัวกำพร้าอีกหลายๆครอบครัว พาพี่น้องไปเยี่ยมเยียนพร้อมๆกับพวกเรา อีกหลายๆพื้นที่วันนี้ทีมงาน YATEEM TV และกมูลนิธิศรัทธาชนเพื่อการศึกษาและเด็กกำพร้า ก็ต้องขอขอบคุณพี่น้องชาวมือบน อีกครั้งนะครับที่ได้ ช่วยเหลือครอบครัวเด็กกำพร้าด้วยดีเสมอมานะครับยี่สิบกว่าปีมานี้ไม่เคยขาด ผมอายุปิ่นทองนะครับแล้วก็ท่านอิหม่ามอับดุลอาซีซ เดราแมแล้วก็ครอบครัว กำพร้าครอบครัวอับดุลเลาะห์คงต้องจากลาพี่น้องไปก่อนนะครับอย่าลืมนะครับ ท่านพี่น้องท่านใดที่ ต้องการที่จะช่วยเหลือครอบครัวอับดุลเลาะห์ซึ่งอยู่ที่ตำบลปานาเระอำเภอปานาเระจังหวัดปัตตานีครอบครัวนี้นะครับ ก็ สามารถที่จะแจ้งความจำนงในการช่วยเหลือ มาได้ที่มูลที่ศรัทธาชนเพื่อการศึกษาและเด็กกำพร้า ตามที่อยู่ด้านล่างนะครับแล้วก็เบอร์บัญชีที่ขึ้นอยู่ ขอให้พี่น้องได้ ได้รับสิ่งตอบแทนจากอัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาในทุกๆเรื่องที่ดีงามวันนี้จากลาไปก่อนนะครับวะบิลลาฮิตอฟิกวะฮิดายะห์อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์
เด็กกำพร้า
บ้านนี้มีคนห่วงใย